สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit เจ พี ที ทั้ง สอง สาขานะครับ ทั้งสาขา Big C และสาขา Bypass นะครับ จะมารีวิวยาง Dayton ตัว เอช ที หนึ่งร้อย นะครับ ยาง Dayton เอช ที หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นยางสำหรับรถนะครับ ยกสูงนะครับ โฟร์ wheel นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ขนาด ขนาดแรกนะครับเป็นขนาด สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก รถที่ใช้นะครับจะเป็นรถ Isuzu Highlander และรถ สี่คูณสี่ นะครับ ต่อมาเป็นตัว สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ขนาดยาง รถที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นรถ Toyota Vigo Prerunner ตัว สี่คูณสี่ แล้วก็ตัว Fortuner นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรถ Mitsubishi ที่จะใช้ก็จะมี Mitsubishi Triton นะครับ ที่จะใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะครับ เป็นขนาดติดรถนะครับ ต่อมานะครับเป็นขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ รถที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับ รถ Toyota Fortuner นะครับ Ford Ranger Isuzu D-Max ตัวใหม่ๆ ปีใหม่ๆขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ รถที่ใช้ตัวนี้จะเป็นตัว Ford Ranger ตัว สี่คูณสี่ นะครับ เครื่อง สามจุดสอง นะครับ Fortuner นะครับ ตัว ที อาร์ ดี Isuzu D-Max ตัวปัจจุบันนะครับ และอีกขนาดหนึ่งนะครับ เป็นขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ รถที่ใช้นะครับจะเป็นรถ Ford Everest นะครับ แล้วก็เป็น Fortuner ตัว ที อาร์ ดี นะครับ ที่ใช้ยางตัวนี้อยู่ เรามากล่าวกันต่อครับ ยาง Dayton เอช ที หนึ่งร้อย เนี่ย เอ่อ เป็นยางที่ใช้งานได้ดีทั้งบนถนนแห้งและถนนเปียกนะครับ ดอกยางจะเป็นดอกแบบ เอช ที เอช ที เนี่ยย่อเป็นคำย่อของภาษาอังกฤษย่อมาจาก Highway Terrain นะครับ เอ่อ Highway Terrain ก็คือการใช้งานบนถนนไฮเวย์นะครับ บนถนนเรียบถนนหลวง เอ่อ ข้อเด่นของเขานะครับ เสียงไม่ดังขณะขับขี่ รีดน้ำได้ดี เกาะถนน บังคับควบคุมพวงมาลัยได้ดีนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องราคาครับ เป็นยางที่มีราคาเหมาะสมและที่สำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ สามแถมหนึ่ง นะครับ ทำให้ราคาประหยัดถูกและสามารถ เอ่อ เข้าถึงได้ง่ายสบายกระเป๋า เปลี่ยนยางทีหนึ่งเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ คือไม่ดึงเงินส่วนอื่นมา เอ่อ ใช้ด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของการรับประกันนะครับ ทาง Cockpit นะครับ ทั้งสองสาขาเนี่ยจะมีการรับประกันยางนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแผลบาดแก้มเบียด ฟุตบาทบวม ไปกระแทกอะไรมาบวม หรือว่าโดนตะปูตำแล้วยางระเบิดนะครับ ที่เกิดจากสาเหตุอุบัติเหตุเนี่ยทั้งหมดนะครับ เรารับประกันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ หลังจากวันที่เปลี่ยนทางเรานะครับ จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้ทันที โดยไม่ต้องรอนะครับ เอ่อ ทาง Cockpit ทั้งสองสาขานะครับ ยังมีบริการ เอ่อ เงินผ่อนให้ด้วยนะครับ สบายสบายกระเป๋า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน นะครับ แล้วก็อย่าลืมโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่สาขา Big C นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า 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 สาขา Bypass ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูน นย์ หนึ่ง สาม แปด แปด นะครับ ส่วน ไลน์ แอดนะครับ แอด แล้วก็ตัว J ตัว P ตัว T ตัว T ตัว Y ตัว R ตัว E นะครับ ไลน์ แอดนั่นคือ jpttire สอบถามได้ทุกอย่างครับ มีบริการหลายด้านหลายแบบให้ทุกคนเลือกใช้ ยังมีบริการตรวจสอบเอ่อสภาพยางฟรี สามสิบห้า รายการนะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการได้ แล้วก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อย่าลืมอีกเรื่องนึงครับ ทางร้านเรามีแบตเตอรี่ของ จี เอส ให้บริการลูกค้าอยู่ทุกท่านนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เลย แบต จี เอส ที่เราขายในในในร้านตอนนี้นะครับ เป็นแบบที่ maintenance ฟรี แล้วก็สามารถซื้อไปใส่ใช้บริการได้เลย โดยไม่ต้องดูแลรักษา ขอบคุณมากครับ คลิปต่อไปเจอกันได้นะครับ ของ เจ พี ที จะมารีวิวยางดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชม รับดู รับรู้ข้อมูลกันอีก ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใส่กระดิ่ง สวัสดีครับ